ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่พักนะคะคุณผู้ชม ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชม โอ้โหผู้คนล้นหลาม เราจะมาพักที่รัตนบุรีนะคะ นี่
เรือมันออกกี่โมงนะแม่
คุณผู้ชม
แต่ถ้าดาวยังไม่สบายใจสี่โมงมันรีบ
ที่จอดรถจะมีไหมเนี่ย
บางทีตอนนี้มันอาจจะหายโกรธแล้วก็ได้นะแต่แค่ รอให้
นี่สวยเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมคล้ายๆกับที่น้ำตกพลิ้วเลยนะ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าที่จอดรถจะไม่มี แล้วก็ ทำยังไงดีเดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันก่อนนะคะ
ไม่ต้องคิดมากหรอก น้องชอก็ไม่ใช่คนใจแคบอ่ะ คนก็มาถ่ายรูปหรือมานอน คงไม่ได้โกรธ
ใหญ่มากเลยนะคุณผู้ชม เดินตามหาห้องพักกันค่ะคุณผู้ชม โอ้ยดู เดินชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ สวยนะ พื้นก็จะเป็นไม้หมดเลยนะคุณผู้ชม เราเดินตามหาบ้านพักกันอยู่ ถึงแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมันจะหล่นไหมเนี่ย ค่ะ เราเข้ามาในห้องแล้วนะคะน้องเอ๋ย คุณแม่ถ่ายก่อนนะคะดูเด็กนอน นี่อ๋อมีห้องน้ำ มีห้องน้ำในตัวเดี๋ยวเราเปิดห้องน้ำ นี่ก็โอเคนะคุณผู้ชม ที่นอนนอน รวมกันนะคะ หนึ่งสอง น้องเอ๋ย
เรานอนกันสามคนเหรอ
สอง ห้าเตียงค่ะ
ได้ขอคนเดียวสองเตียง
โอเคได้กิ้งกันตามสบายเลยค่ะ เอาละถึงที่พักแล้วเดี๋ยวก็จะมีกิจกรรม อีกนะคะคุณผู้ชม
อะไรอ่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไป ล่องแพกันนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นอาคารที่ตึกนะ นี่เราเดินมารอลง ลงเรือที่ท่านี้นะคะคุณผู้ชม นี่ มันเป็นเขาบอกเป็นแพนะ ไปดูสิ เดี๋ยวเราก็จะล่องเรือไป โอ้ย ดูสิ เหมือนละครเรื่องแม่นาคเลยอะคุณผู้ชม ไปเดี๋ยวเรารอเรือมาก่อนนะจ๊ะ เรากำลังจะนั่งเรือไปแล้วนะจ๊ะ
เอาดีเจเปิดเพลงมันๆเลยลูกค้าจะเต้นแล้ว
อ๋อ
เครียดไหม โดนหน่อย
มากันแล้วนะคะ คุณผู้ชมไม่ได้ถ่ายเลยเพราะว่าเสียงเพลงมันดังค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราก็จะเดิน กลับไปห้องพักอาบน้ำอาบท่าแล้วเดี๋ยวก็ จะมาทานอาหารกันนะคะ คุณผู้ชมพอ โพลเพลนะ เริ่มสวยแล้วนะคุณผู้ชม อากาศดีค่ะ ยามกลางคืนนี่สวยมากเลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะเดินไปทานอาหารกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง สวยงาม สวยงามพระรามแปด เรากำลังจะเดินไปที่ห้องอาหารกันนะคะ คุณผู้ชมสวยไหม ใครชอบวิวแบบนี้ ความสวยงามแบบนี้คอมเมนต์มาคุยกันบ้างนะคะ มาบอกกันนะ หรือใครที่เคยมาเที่ยวที่นี่แล้ว คอมเมนต์มาพูดคุยด้วยกันนะคะ ไป เพลงมาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม ห้องอาหารนะดีนะคะ เป็นห้องแอร์ ไม่งั้นยุง ใช่ สวยสวยสวยจริงแหละดูสิ
อุ้ยสวยว่ะเฮ้ยมุมนี้สวย
สวยมาก
มองเห็นเงาสะท้อนเนี่ย นี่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 นั่งคนละฝั่งนี้
ใช่
เฮ้ยกินข้าวก่อน อิ๋วอิ๋วนั่งคนละฝั่งนี้อาจริงอิ๋วมานั่งคนละฝั่งนี้
ดำนะครับพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ ถ้าลูกค้ามีจองใส่บาตรก็แปดโมงตรงครับ หน้าห้องเช็คอินนะครับ ถ้ามีจองชุดใส่บาตรก็แปดโมงตรงนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยนะครับ ก็กันเองนะครับมีอะไรก็บอกบอกกันนะครับ ผมยินดีน้อมรับทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็น้อมรับทุกคำติชมนะครับขออภัยครับด้านนี้กำลังมีรีโนเวทใหม่ครับ เมื่อก่อนไม่มีแชมพูสระผมไม่มี ครีมอาบน้ำตอนนี้เราก็มีแล้วนะครับครบทุกอย่างแล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือลูกค้านะครับมาช่วยกันจ่ายครับ มาช่วยมามาครับถ้าไม่มีท่านไม่มีเรานะครับ เราเปิดตั้งปีหกสองนะวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสองครับ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ตอนนี้ปีหกบาทก็ยัง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ เมื่อก่อนปูกิโลสามร้อยกิโลหกร้อยครับ ก็ยัง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับโบด้วยใจจริงครับไม่ค่อยได้อะไรครับ แต่ได้ความสุขที่ลูกค้ามากันอย่างหนาแน่น แล้วก็มากินอาหารอร่อย
ก็ถึงห้องพักแล้วค่ะคุณผู้ชม คืนนี้ก็นอนหลับฝันดีกันนะคะ เสียงเริ่มหายแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Good morning นะคะ ตื่นเช้ามาแล้ว ดูสิ บรรยากาศคือดีมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยววันนี้ตอนเช้าเราจะไปใส่บาตรกันด้วยนะคะ นี่คุณผู้ชมดูท้องฟ้า ยามเช้า สดใสจังเลยค่ะ นอนหลับสบายเลยค่ะคุณผู้ชมเมื่อคืนนี้อิ่มมากค่ะ ทานอาหารอิ่มมาก แบกพุงกลับบ้านเลยนะคะ คุณผู้ชมชมความงามไปด้วยกันนะเดี๋ยวมีทานอาหารเช้าด้วยนะคะ ตอนนี้เรารอใส่บาตรพระนะคะ รอค่ะ หน้าร้านเขาก็จะมีผลไม้มีของฝากมาขายนะ
ก็อยากไปปราสาททองที่จันทบุรี
วิภาสิบชุด
อาหารเช้าของที่นี่นะคะ สลัด มีข้าวต้ม ข้าวต้มทะเล ไข่ดาวเรามาช้านะคะ รอใส่บาตรอยู่ไส้กรอก ว้าว อันนี้เส้นจันทร์ทานอาหารเช้าด้วยกันค่ะคุณผู้ชม มื้อเช้าของเราค่ะ ข้าวต้มกุ้ง เดินทางกลับแล้วค่ะคุณผู้ชม
มันมันอยู่ในเส้น
ทานอาหารเรียบร้อย อิ่มหนำสำราญนะคะ กลับบ้านกันก่อนนะ
ว่าจะหยุดหายใจก็คือทั้งคืนที่เขาดูอ่ะ มันไม่มีหยุดไงอ่าแต่มีเสียงโกนแต่ว่าเข้าข่ายเมื่อไหร่ อาจจะเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยหมอก็เลยอนุมัติออกมาคือญี่ปุ่นมันจะเรื่องเยอะไงถ้ามันหมอไม่หมอไม่เซ็นก็ทำอะไร
เขาใช่เขาไม่เหมือนเมืองไทยนะอยากได้อะไรเอา
ก็เลยได้ตัวนี้มา
บาย
ช่วยเขาในการหายใจ
ฝนมาเลยค่ะคุณผู้ชม
ใส่จมูก
ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องตุ๊กตาบ้าบีด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ